เรื่องราวของเด็กหนุ่มที่ต้องการช่วยปู่ของเขาจากอาการป่วย ในกลางดึกคืนหนึ่งในป่าลึกที่อยู่ในหุบเขาลี้ลับมีพรานหนุ่มชื่อว่า เคน ที่ขึ้นชื่อว่าเก่งกล้าและกล้าหาญเขาได้รับการท้าทายจากผู้นำหมู่บ้านให้เข้าไปสำรวจป่าที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปทั้งเพราะความมืดมิดหนาทึบ และเรื่องราวตำนานลึกลับของวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในนั้นอีก เคนยิ้มรับคำท้าอย่างกล้าหาญเขาจะเตรียมอุปกรณ์และเตรียมตัวเดินทางไปพร้อมกับคบไฟมีด และเสื้อผ้าหนังสัตว์ที่รัดกุม เขาไม่รู้เลยว่าการผจญภัยครั้งนี้จะเปลี่ยนชีวิตเขาไปตลอดกาล เมื่อเคนเดินเข้าไปในป่าลึก เสียงธรรมชาติรอบตัวเงียบสงัดอย่างน่าขนลุก คบไฟของเขาฉายแสงเล็กน้อยท่ามกลางความมืด มันสะท้อนกับเงาของต้นไม้ที่สูงเสียดฟ้า ซึ่งเหมือนยักษ์ที่เฝ้ามองทุกย่างก้าวของเขา เคนยังคงเดินต่อไป จนกระทั่งเขาได้ยินเสียงเหมือนใครบางคนร้องขอความช่วยเหลือ แต่เสียงนั้นก็ลับฟังดูห่างไกล และขาดช่วง แถมยังแผ่วเบาเหมือนเสียงกระซิบ เขาตัดสินใจที่จะตามหาเจ้าของเสียงนั้น โดยไม่รู้เลยว่านั่นคือจุดเริ่มต้นของการท้าทายครั้งยิ่งใหญ่ เมื่อเดินลึกเข้าไปอีก เคนสังเกตเห็นต้นไม้ยักษ์ต้นหนึ่งที่มีลำต้นโค้งบิดเบี้ยวราวกับแขนขาที่พยายามคว้าเขาไว้ เขากำลังจะเดินผ่านมันไป แต่ทันใดนั้นเอง รากไม้แห้งรกรังหลายเส้นก็กระดิกไหวเหมือนมือชีวิต และพันรอบขาของเขา เคนสะบัดขา และรีบใช้มีดตัดรากไม้พวกนั้น แต่ยิ่งเขาตัดรากไม้ก็ดูจะยิ่งแน่นขึ้นเขารู้สึกเหมือนมีกำลังมืดที่ดึงเขาลึกเข้าไปในดิน ขณะที่เขากำลังจะหมดแรงทันใดนั้น ก็มีเสียงลึกลับดังขึ้นจากต้นไม้ใหญ่ เจ้าผู้กล้า ผู้หลงเข้ามาในอาณาเขตของเรา จงพิสูจน์ตนเองให้เห็นว่า เจ้าคู่ควรกับการอยู่รอด ต้นไม้ส่งเสียงหัวเราะเย็นเยียบ เคนหลับตาและนึกถึงสิ่งเดียวที่เขาพกมาด้วยเพื่อช่วยให้พ้นจากสถานการณ์นี้นั่นคือ หินโชคลาภที่เขาได้มาจากหมอผีของหมู่บ้าน เขาเอาหินออกมาถือแน่น และเปล่งเสียงขอพลังจากมัน หินโชคลาภที่เคนพกมานั้น ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องรางธรรมดา แต่มีพลังพิเศษที่หมอผีผู้เฒ่าของหมู่บ้านมอบให้พร้อมกับคำสั่งเสียว่า จงใช้มันเมื่อเจ้าเผชิญกับวิกฤตแท้จริงเท่านั้น ผมอภีบอกว่า หินก้อนนี้มีพลังแห่งการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณของธรรมชาติ เมื่อผู้ถือครองอยู่ในอันตราย หรืออับจนหนทางอย่างแท้จริง หินโชคลาภจะเปิดเผยพลังที่ซ่อนอยู่ในป่า และขอความช่วยเหลือจากจิตวิญญาณเหล่านั้น เมื่อเคนถูกพันธนาการด้วยรากไม้ที่เหมือนจะมีชีวิต เขารู้สึกถึงพลังที่ถูกปลุกขึ้นในหินโชคลาภ ขณะที่เขากำมันไว้แน่นและเปล่งเสียงขอพลัง รากไม้ที่เคยดึงเขาลึกลงไปเริ่มอ่อนแรง และเขารู้สึกได้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างมาปกป้องเขา เขารู้สึกได้ถึงลมอุ่นๆ ที่โอบรอบตัว คล้ายกับวิญญาณในป่าเข้ามาปกปักรักษา และชี้นำเส้นทางให้กับเขา ทันทีที่เขาถือหิน และขอพลังจากมัน รอบตัวเขาปรากฏดวงแสงเล็กๆ คล้ายภูตพราย พวกมันค่อยๆ ลอยมาอยู่รอบตัวเขาแสงเหล่านั้นเหมือนกับคอยแยกแยะว่ารากไม้ไหนเป็นอันตราย และช่วยให้เขาลอดพ้นไปได้ พวกภูตพรายเหล่านี้นำทางเขาไปยังทางออกที่ปลอดภัย เคนยืนมองหินโชคลาภในมือด้วยความซาบซึ้งใจ หินโชคลาภไม่ใช่เพียงวัตถุ แต่มันเป็นสื่อที่เปิดประตูสู่การสื่อสารระหว่างมนุษย์ และธรรมชาติ ซึ่งเลือกช่วยผู้ที่มีหัวใจซื่อสัตย์และเคารพต่อพลังลี้ลับของป่า เคนหอบหายใจอย่างโล่งอก ก่อนจะสังเกตเห็นว่าภูตเผ่าเก่าแก่พวกมันลอยมาหาเขา และเริ่มล้อมรอบตัวเขาพร้อมพาเขาไปยังทางออกที่ปลอดภัย ภูตเผ่าเก่าแก่เหล่านี้เป็นจิตวิญญาณของธรรมชาติ และบรรพบุรุษเก่าแก่ของป่า ซึ่งมีความผูกพันลึกซึ้งกับทุกชีวิตในป่า แต่พวกเขาไม่ได้ช่วยมนุษย์ทุกคนที่เข้ามา หากใครละโมบ หรือต้องการทำลายป่าเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง ภูตเหล่านั้นจะนำความมืดมาปกคลุมเพื่อขับไล่ และทำให้ผู้บุกรุกหลงทาง ในกรณีของเคน ภูตพราย และจิตวิญญาณแห่งป่าเลือกที่จะช่วยเขา เพราะพวกเขาสัมผัสได้ถึงความกล้าหาญและหัวใจที่จริงใจของเขา เคนเป็นผู้ที่ไม่ได้หวังทำลายหรือเอาผลประโยชน์จากป่า เขาเข้ามาเพื่อตามคำท้าทายด้วยจิตใจที่ซื่อสัตย์และพร้อมเคารพธรรมชาติ ทุกก้าวที่เคนเดินเขาเดินด้วยความระวังและเคารพป่าอย่างที่สุด ไม่รบกวนสิ่งใด และหลีกเลี่ยงการทำลายสิ่งมีชีวิตรอบตัว ยิ่งไปกว่านั้น หินโชคลาภที่เคนถือไว้ ยังเป็นเครื่องรางที่บ่งบอกถึงการยอมรับจากผู้เฒ่าหมอผี ซึ่งเป็นผู้อารักษ์ป่าของหมู่บ้าน หินก้อนนี้เปรียบเหมือนตราประทับที่พิสูจน์ว่าเคนเป็นผู้ที่ควรค่าแก่การได้รับการปกป้องจากภูตเผ่าเก่าแก่ เมื่อภูตพรายสัมผัสได้ถึงพลังนี้ พวกเขาจึงเต็มใจช่วยเหลือเขา ไม่ใช่แค่เพราะเครื่องรางแต่เพราะหัวใจที่เคนมอบให้กับผืนป่า ดังนั้นภูตเหล่านั้นช่วยเคนเพราะเขาพิสูจน์ให้เห็นถึงความจริงใจ ความเคารพ และความกล้าหาญ ซึ่งเป็นคุณสมบัติที่พวกเขายกย่องและปกป้องไว้เหนือสิ่งอื่นใด เมื่อเคนหนีออกมาได้ ต้นไม้ใหญ่ที่ดูเหมือนจะเป็นผู้พิทักษ์ป่า ก็ขยับตัวเล็กน้อย ใบไม้หนาทึบที่เคยเป็นเหมือนกำแพงมืดก็กระจายออก เผยให้เห็นเงาที่ซ่อนอยู่ภายในต้นไม้ใหญ่นั้นส่งเสียงหึมๆ เหมือนกำลังพิจารณาเคนผ่านสายตาของมันเอง มันยังคงเฝ้ามองการเคลื่อนไหวของเขาอย่างสงบนิ่ง แต่ไม่เหมือนกับการจ้องจับผิด คราวนี้มันเฝ้ามองเขาเหมือนผู้ปกปักป่ามองผู้ที่ได้รับการยอมรับให้ผ่านไปได้ เมื่อเคนก้าวพ้นจากรากไม้ และเงาแห่งป่าที่ปกคลุมไปด้วยความลี้ลับ ภูตเผ่าเก่าแก่ยังคงลอยวนรอบต้นไม้ใหญ่ สื่อถึงความเคารพ และการขออบคุณต่อผู้พิทักษ์ของพวกเขา ต้นไม้ใหญ่ราวกับจะพยักหน้าเล็กน้อยส่งท้าย ขณะเฝ้าดูเคนที่กำลังเดินห่างออกไป มันรู้ดีว่า เขาจะนำเรื่องราวแห่งป่าลี้ลับนี้กลับไปเป็นตำนานที่จะถูกเล่าขานต่อไปในหมู่บ้าน ต้นไม้ใหญ่นั้นไม่ได้ทำอะไรต่ออย่างชัดเจน แต่ขณะที่เคนหันกลับมามองเป็นครั้งสุดท้าย เขาสังเกตเห็นเปลือกไม้บนลำต้นมีรอยสลักบางอย่าง เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงถึงผู้ที่ผ่านการทดสอบแห่งป่า รอยสลักนั้นจะเป็นเครื่องหมายที่เหล่าวิญญาณในป่าจะจดจำ เพื่อยอมรับเคนว่าเป็นผู้ที่ควรค่าแก่การได้รับความคุ้มครองจากธรรมชาติยิ่งใหญ่ ทันทีที่เคนหันกลับจากป่าต้นไม้ใหญ่ ก็กลับสู่ความสงบนิ่ง กลายเป็นเพียงส่วนหนึ่งของผืนป่าอันลึกลับอีกครั้ง เฝ้ารอการมาเยือนของผู้กล้าคนใหม่ ที่จะกล้าเข้ามาพิสูจน์ตนเอง การผจญภัยของเคนในคืนนั้น เปิดดวงตาของเขาให้เห็นความลึกลับ และอำนาจอันยิ่งใหญ่ของป่าแห่งนี้ มันไม่ใช่แค่ป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นไม้ และความมืดมิด แต่เป็นอาณาเขตศักดิ์ของวิญญาณ และพลังธรรมชาติอันเก่าแก่ที่มีชีวิต อยู่ในทุกใบไม้ ทุกก้อนหิน และในความเงียบงันของราตรี เคนไม่เพียงแค่รอดชีวิตจากการเผชิญหน้าอันน่ากลัวนี้ แต่เขาได้พิสูจน์ตัวเองในฐานะผู้มีจิตใจกล้าหาญ และเต็มไปด้วยความเคารพต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งธรรมชาติ เป็นเหตุให้วิญญาณแห่งป่าเลือกที่จะมอบชีวิตเขากลับคืน โดยปล่อยเขากลับ สู่หมู่บ้านอย่างปลอดภัย ในเช้าวันรุ่งขึ้น เคนกลับออกมาจากป่าลี้ลับด้วยหัวใจที่ยังเต้นแรง จากความหวาดเสียว และความทึ่งในสิ่งที่เขาพบ เขาเล่าเรื่องราวอันแสนพิลึกพิลั่นที่เขาเผชิญให้ชาวบ้านฟัง โดยไม่ได้ละเลยรายละเอียดใดๆ ทั้งเสียงกระซิบที่แผ่วเบาของวิญญาณ รากไม้ที่เคลื่อนไหวราวกับมีชีวิต และภูตพรายที่นำทางเขาในยามอับจน ชาวบ้านต่างฟังด้วยดวงตากลมโตที่ทั้งทึ่ง และหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน พวกเขายกย่องในความกล้าหาญของเคน และให้ความเคารพอย่างลึกซึ้งต่อป่าแห่งนี้เช่นเดียวกับเขา ทว่าต่อให้เคนจะรอดกลับมาได้อย่างกล้าหาญ แต่ไม่มีใครอีกในหมู่บ้านที่กล้าเข้าไปยังป่าลี้ลับนั้นอีกเลย พวกเขาตระหนักว่า ในป่าแห่งนี้มีบางสิ่งที่มากกว่าความกล้า บางสิ่งที่มองไม่เห็นแต่สัมผัสได้ สิ่งที่ต้องการมากกว่าแค่ผู้กล้า หากแต่ต้องการหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความเคารพต่อธรรมชาติอย่างแท้จริง เรื่องเล่าของเคนกลายเป็นตำนานที่แพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่ที่มารุมล้อมเขาในทุกคืน ขณะที่เคนเล่าถึงดวงไฟเล็กๆของภูตพราย และต้นไม้ใหญ่ที่เฝ้าดูเขาราวกับทดสอบวิญญาณ พวกเขาต่างฟังด้วยความหลงใหล ราวกับเรื่องราวเหล่านี้เกิดขึ้นในโลกแห่งความฝัน วันหนึ่งเด็กหนุ่มคนหนึ่งในหมู่บ้านนามว่า คีตา ที่คลั่งไคล้ในเรื่องราวของเคนอย่างมาก ได้เดินทางมาหาเขาและเอ่ยด้วยน้ำเสียงเด็ดเดี่ยวว่า เขาต้องการเดินทางเข้าไปในป่าลี้ลับเช่นกัน เคนฟังด้วยสายตาจริงจัง ก่อนจะตอบว่า เจ้าจำไว้ว่า การเข้าไปในป่าลี้ลับ ไม่ใช่เพื่อความตื่นเต้น หรือเพื่อความท้าทาย แต่มันต้องการใจที่พร้อมจะเคารพ และเชื่อมั่นในธรรมชาติ หากเจ้าไม่พร้อมป่าแห่งนั้นอาจจะไม่ยอมให้เจ้ากลับมา คีตานิ่งฟังรู้สึกถึงความขลังของคำพูดนั้นอย่างลึกซึ้ง เขาเข้าใจแล้วว่าป่าแห่งนี้ ไม่ได้ต้องการความห้าวหาญ แต่ต้องการผู้ที่เข้าใจถึงความสำคัญและพลังแห่งธรรมชาติอย่างแท้จริง หลายเดือนผ่านไป ตำนานของเคนได้เปลี่ยนวิถีชีวิตของคนในหมู่บ้าน ทุกคนต่างปฏิบัติต่อป่าด้วยความเคารพ ราวกับว่าพวกเขาอยู่ร่วมกับจิตวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ มีการทำพิธีสักการะป่าลี้ลับทุกปี โดยเชื่อว่าเป็นการบูชา และขอบคุณต่อพลังแห่งธรรมชาติ ในคืนวันหนึ่ง ขณะเคนมองป่าลี้จากระเบียงบ้าน เขามองเห็นดวงไฟเรืองรองของภูตเผ่าเก่าแก่ ลอยขึ้นไปตามลำต้นไม้ใหญ่ ดวงไฟนั้นราวกับจะทักทายและขอบคุณเขาที่นำมาซึ่งความสงบสุขและความเคารพอันลึกซึ้งในจิตใจของผู้คนในหมู่บ้าน ป่าลี้ลับกลับกลายเป็นอาณาเขตแห่งความเคารพที่ผู้คนรู้ดีว่าไม่ใช่ทุกคนที่คู่ควรจะเดินทางเข้าไปในนั้น เรื่องราวของเคนกลายเป็นบทเรียนที่สืบทอดไปสู่รุ่นลูกรุ่นหลาน ไม่ใช่เพียงตำนานการผจญภัยของพรานหนุ่มผู้กล้าหาญ แต่เป็นบทเรียนแห่งการเคารพพลังธรรมชาติอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในผืนป่า รอคอยเพียงผู้ที่เห็นคุณค่า และความลี้ลับของมัน